พวกเรามากินฉลอง วันเกิดพี่ฟ้าค่ะที่ CQ Hot Pot ค่ะ CQ Hot
No
CQK มาล่า Hot Pot ค่ะ
โอเค
ฉลองวันเกิดพี่ฟ้า แล้วก็พี่พัดค่ะ
ปิดหน้าดีกว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา Happy Birthday เพื่อนแม่หนูชื่อพี่ฟ้านะคะ
คนไหนพี่ฟ้า คนไหนพี่ฟ้าคะ
นั่นค่ะเสื้อสีดำ
พี่ข้างๆชื่ออะไรคะแนะนำ
พี่น้ำมนต์คือเพื่อนแม่
กินอะไรมั่งที่นาสั่งอะไร
ชอบกินเต้าหู้อ่อน
ซอย อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
หม้อไฟแล้วมันมีสามอย่างให้ใส่ด้วยนะคะ
อันนี้คือ อันนี้มีสามช่องนะ
ช่องเลย
อันนี้รู้ไหมอะไรมั่งก่อนไทยก่อน
หนึ่งอันต้องมีหมาล่าแน่ๆหนูรู้ว่าแม่ชอบกินหมาล่า อร่อยมากเลยค่ะ ตะเกียบยาวมากยาวมาก โหเป็นวงกลมเลยค่ะเนี่ย ตอนนี้มันโดนพับเพราะหนูชิมมันค่ะ วางเข้าไปแล้วค่ะ นี่คือเข็ดทอง
ไปอยากได้ข้าวโพดของพี่ไทยอ่ะ
อ๋อ อร่อยมากเลยค่ะ โอ้น่ากินมากเลย อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยหวานหวานมากค่ะ
ตัวเองไม่ได้ชิมมันรู้ได้ไง
<laughs> ที่หนูไม่ชอบให้หนูกินก่อนเลยค่ะอยากกินด้วยค่ะพี่ที่พี่ที่แกะแล้วกิน แกะยังไงอะคะอยากกินค่ะ
แม่มองขึ้น
ไม่กินแล้วทำไมไม่ให้เรากินมั่งอ่ะ
กับพริกค่ะยัง
คิดว่าไม่ผิดกันแล้วก็จะได้มันเป็นพวก
กัดเลย เป็นไงบ้าง
ไม่เท่าจะหรอกหนูว่า เธอนะพี่ เนี่ยกับพี่จี้กับแม่จะมาซื้อของกันนะคะจด list ไปแล้วถือไปกันเถอะค่ะ มาลงเบสแล้วนะคะเพราะมีที่ปิ้งอยู่ก็เลยจะเบสไปกินค่ะ
ไม่ได้อยู่ในนี้แล้วเอาได้ไหมเนี่ย
เอาได้ ซอสมะเขือเทศของเราเลยพี่เตี้ยคะถ้าเอาได้แล้วต้องเขียนเช็คตรงนั้นนะคะ ยังไม่ได้ไข่เลยค่ะ ไม่เอาขนมปังไปป้ายเหรอ
ตกลง เออ
เตรียมสตรอเบอรี่อ่ะ มีสตรอเบอรี่อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ
มีแล้วอ๋อ
หมดแล้ว มีแล้วค่ะยังอยู่ในตู้เย็นอ๋อเหรอ ตอนนี้ก็จะเอาโซดาเลยนี่มีโซดา เอาสองอันยายกับแม่ไงยายกับแม่นะคะเนี่ย
โซดาไหน โซดาไหน
อยู่ไม่ใช่ ผิดช่อง ผิดช่องพี่เจ้าเธอให้ค่ะ คือต้องรอแป๊บนึง โซดานี้โซดาค่ะ
ที่นา
พี่เตี้ยคะพอได้ปุ๊บไม่ใช่จะเขียนช่องอีกอันนึงนะคะ
อ่าอ่า
แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ
ที่ อ่าดูค่ะ
แล้วก็ทำแบบนี้
ไหนโซดา
เช็ค
อ้าวแล้วนี่อะไร
น้ำยาถูพื้นน้ำยาถูพื้น ไม่ใช่ อันนี้น้ำยาถูพื้น อันนี้น้ำยาล้างจานค่ะ
อันนี้คือโซดาแล้วเนี่ย
อันนี้คือ ขนม ไม่ใช่ขนมอยู่นี่ ขนมอยู่ไหนอ่ะ ขนมอยู่นี่ มาม่าอยู่นี่
เออ
กระดูกอยู่นี่ ขนมหมา
อ๋อโอเคปะ
เอ้ยแล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ เอาแบบยักษ์เลยไหมคะ
เออแบบยักษ์เลยก็ดีตักใส่ถ้วยไป สองถ้วย
มันมีน้ำ มี
ไขมัน
ไขมันแล้วก็ละลายได้ดีก็เลยแม่หนูกินแบบนั้นค่ะ
เอาโยเกิร์ต
เราให้อยู่ดียาวนานค่ะ กินกับโยเกิร์ต
อืมอยากให้แม่อายุยาวนานเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็จะเอาอย่างอื่น พี่เตี้ยคะมีอะไรต่อคะเอาพริกไทย เอาพริกไทยต่อค่ะ
อ่ะหนูจะเอากุ้งไปทำเป็นสปาเกตตี้ไหม
ดีนะ
ดีนะโอเคนะตกลงเอา
โหปลาที่นี่สดมาก มันตาใสมากเลยอ่ะ มาดูปลาช่อน
ฮะ
เอาไปทำต้มยำคุณยายชอบทำให้กินหนูชอบกิน ไม่ใช่ยายแบบเพื่อนแม่หนูค่ะยายจริง ๆของหนูแบบ
ยายหนูชื่ออะไร
ยายหนูชื่อยายแจ๋วค่ะ
แต่ฝีมือแม่นะจะสู้ยายได้ไหม
ไป ฮะ สู้ยายได้แน่นอน ก็ต้องไปซื้อพริกไทยแล้วก็
อ๋อมะนาว
เราลืมพริกไทยไปอะค่ะเปิดทำกับต้มยำค่ะ
นี่ไง แม่เจอแล้วเครื่องต้มยำที่เขาจัดเป็นชุด
เดี๋ยวจะให้แม่เบรกนิดหน่อยนะคะ อย่าว่าหนูนะคะว่าทำไมไม่ถ่ายคลิปแบบเลยไปเลยเพราะแม่หนูจะเหนื่อยค่ะ แม่หนูถือมาตั้งนานแล้วค่ะ นี่ไงพริกไทยเราลืมพริกไทยนี่คะ พริกไทยนี้ค่ะไปบดเลยอะ เอาแบบบดเลยนะ
เอาขวดเล็กพอแล้วแม่ว่า
พี่เจ๊คะเช็คค่ะ เช็คอันนี้ก่อน แล้วอันสุดท้ายคือขนมนะคะ ให้
เฮ้ยยังไม่ถึงขนม
คนละหนึ่งอันเนี่ย ปกี้วาดรูปค่ะ นี่คือแม่ไก่นะคะ หนูขอบอกนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้มันดูเหมือนแปลกประหลาดแต่
ไม่แปลกประหลาดคือมันตัวอะไร
ตรงนี้ ก็คือมันคือปลาวาฬค่ะ หนูจะวาดรอยยิ้มให้มันค่ะ แต่อันนี้หนูอยากวาดให้มันน่ารักน่ารักหนูจะวาดสั้นๆแบบนี้
นี่คือจิงโจ้เหรอ
ไม่ใช่ช้างค่ะแต่นี่คือลานะคะ นี่คือปลานะคะปลาทองหนูว่าปลาทองนะคะ ปลาทองแล้วก็นกคู่นะคะนกคู่กำลังเกาะกิ่งไม้ค่ะ แล้วนี่คือ เพนกวินนะคะ ต่อไปก็พี่แพนด้านะคะ พี่แพนด้าอ้วนด้วยนะคะ เต่านะคะ
เดี๋ยวที่ไหนก็จะเรียนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะพี่ปอนกับพี่
แล้วก็ทำต่อเรื่อยๆนั่นล่ะ
นาราเป็นคนสอนค่ะพ่อรู้ว่าหนูชอบวาดรูปพ่อก็เลยเปิดคลิปของพี่นารากับพี่ปอนนะคะ
หนูก็เลยมาวาดตาม
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ต้องฝึกบ่อยๆหน่อยนะ
ใช่ค่ะหนูชอบมากหนูชอบวาดรูป
ถ้าชอบวาดรูปแค่วาดรูปแล้วที่นามีความสุขไหม
มีความ
มีความสุขเราต้องทำยังไงมันก็
เดี๋ยวไปเที่ยวกับแม่ก็ได้
ยิ้มหน่อยนะยิ้มสวย ชอบวาดรูปแค่ไหน
มากเลย
มากเลยเหรอคะ
100เต็ม100
โอ้โหแค่นั้นแม่ก็มีความสุขแล้วเพราะอะไรแม่มีความสุขให้ทาย
ไม่มีความสุขที่จะมีความสุข
ใช่แล้ว ไปไหนคะวันนี้
ไปว่ายน้ำค่ะ
ว่าที่ไหน
ที่เขาเผาค่ะก็คือหมู่บ้านที่ไว้สำหรับทุกคนไป
ไปไกลไหมเนี่ย
ไม่ไกลค่ะ
เอาไปไกลเหรอไป
ใช่ค่ะ
ปึ้งเร็วพาไปหน่อย
อยู่นี่
เอาให้
เดินเส้นฟ้าสีฟ้าก็มี นะ
ว้าว
หนึ่งสองไป ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแค่
อ้าวหนึ่งสอง
ไป
โดดกระโดด
กระโดดใกล้แล้วนะยืนยืนนี่ใกล้แล้วนะหลับตาโดดเลยฮึบ เออ ไป แรงเลยให้มันฝนเลยไปแล้ว
จะไปกาญจนบุรีนะคะ ไปเล่นน้ำค่ะค้างคืนหนึ่งคืนค่ะ
ไป
เราต้องไปไหว้พระก่อนค่อยไปกาญจนบุรี
ไหนก่อนเนี่ย
นี่เพื่อนอยู่ บ้านลุงรงดอน
ของด
ต่อ
ี
ทองดี
เราจะมาไหว้พระที่หน้ากราบพระ
มาแวะไหว้พระค่ะ
ดีแล้วพวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงของเก่ง ผมเก่งอย่างเดียวกินเก่ง
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ
ที่กาญจนบุรี
ไม่ต้องหมุนนะคะพี่
ไม่ได้ไปใส่เสื้อชูชีพเพื่อนป้าไม่มีอ่ะพาป้าไปเอาหน่อยสิ
ค่ะ
ต้องไปตรงนู้นป้าโนมีลิปแบนไหมไป โอ
นะคะพวก้นี้ก็คือเสื้อชูชีพนะคะ
เสื้อชูชีพ เรากำลังไปไหนคะ
พวกเราเล่นน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมคะพวกเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้า
ไปจะไปไหน โอ้ย
กินข้าวค่ะ
ไปกินข้าว
ให้พลังมันจะมีตอนที่พี่อ๋อเปิดมันจะลมเข้ามา หนูก็ดูดลมนั้นน่ะเข้ามาที่ตัวแล้วก็ให้มันหุ้มตัวเรา
แบ่งฝั่งนี้ด้วยน้องออย
เข้าใจปะ
สวัสดีค่ะ ก็คือเล่นทุกอย่างไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็อีกวันหนึ่งบ้านแต่พวกเรามาแวะร้าน จุดถ่ายรูปที่ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงนั้นมีข้างบน เพื่อเข้าไป คนที่ชอบกาแฟห้ามพลาดเลย คนที่อยากกินกาแฟต้องใช้เซตนี้เลยในการทำกาแฟบดกาแฟต้มกาแฟ และทำกาแฟเองในรสชาติที่ตัวเองชอบ
เนี่ย
กาแฟ
เม็ดกาแฟ
ผมเม็ด นะคะ จะเห็นได้เลยข้างบนว่าสวยมาก
สวยไหม
นะ ถ้าใครชอบถ่ายรูปอย่าพลาดเลยนะ
อี
ไลค์กดแชร์และ subscribe ให้หนูด้วยนะคะ และกดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ